เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันผาเอื้อไพรสิริยศกุล กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวของชาวชุมชนปฐมอโศกค่ะ ข่าวแรกนะคะเป็นการเข้าคอร์สสุขภาพล้างพิษของชาวชุมชนปฐมอโศกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ ชาวปฐมอโศกได้จัดคอร์สสุขภาพล้างพิษตับค่ะ โดยใช้สถานที่ที่บ้านพาราดอนในชุมชนค่ะ โดยมีสมาชิกชาวชุมชนมาเข้าร่วมด้วยกัน สิบเอ็ด คน คอร์สสุขภาพครั้งนี้นะคะ ก็เป็นคอร์สสุขภาพล้างพิษที่ตับสูตรอาต้มขวัญดินสิงคำค่ะ ซึ่งชาวปฐมอโศกหลายคนก็ได้ไปร่วมคอร์สล้างพิษมาแล้วก่อนหน้านี้ที่โรงเรียนผู้นำค่ะ จึงได้นำความรู้ที่ได้ไปเข้าคอร์สและมาจัดต่อที่ปฐมอโศกค่ะ
ช้าช้าช้าเลือดจะได้กลับมาที่หัวไหล่นะคะหายใจเข้ากลับมาค่ะ
ข่าวต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาศึกษาดูงานค่ะ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ นายสุเนศ ศิลปชัยเดช นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ได้นำคณะกรรมการชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสมจำนวน สามร้อย คน เดินทางมาศึกษาดูงานที่ปฐมอโศกค่ะ โดยการมาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการฟังธรรมจากสมณะขยะขยันสนาริโย และท่านหินเพชรธรรมธีโรค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้แบ่งกลุ่มเดินดูชุมชน โดยมีอาเจกัน อาใจดิน และอาน้ำดิน พาเดินดูตามหน่วยงานต่างๆ ก่อนจะเดินทางกลับค่ะ
นะคะ ถ้าขมิ้นชันมะรุมใช่ไหมคะ อยากได้อะไรบ้างช่วยได้นิดๆหน่อยๆ
ค่ะข่าวต่อมาค่ะ ชาวต่างประเทศมาศึกษาดูงานที่ชุมชนปฐมอโศกค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีแขกชาวต่างประเทศจำนวน สามสิบ คน เดินทางมาศึกษาดูงานที่ชุมชนปฐมอโศก โดยชาวต่างประเทศกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มวีแกน ที่ปฏิบัติเคร่งครัดเรื่องการกินอาหาร โดยกลุ่มนี้นะคะจะไม่ดื่มนม ไม่กินไข่ ไม่กินเนื้อสัตว์ รวมไปถึงน้ำผึ้งด้วยค่ะ กลุ่มนี้นะคะรู้จักปฐมอโศกจากการแนะนำของเพื่อน เมื่อเดินทางมาถึงนะคะ ก็ได้ไปทานอาหารเจที่ร้านมรปหน้าชุมชนค่ะ จากนั้นก็ได้เดินดูชุมชน เสร็จแล้วก็ได้ดู วี ซี ดี ยี่สิบ ปีปฐมอโศก และก่อนจะเดินทางกลับนะคะ ก็ได้พูดคุยกับท่านสมณะค่ะ
California in the United States.
ค่ะเขาก็มาจากแคลิฟอร์เนียนะคะ Are you vegan?
Yes, I am vegan. I've been vegan for over four years.
สี่ปีเขาเป็นมังสวิรัติมาสี่ปีแล้ว Oh, how about this food?
Delicious. This is the best food I've had so far. Very good.
Why you come here?
To visit a community like this, I think it's a unique experience.
ค่ะ ก็ต้องการมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูแล้วก็หาประสบการณ์นะคะ Thank you very much.
Thank you. ขอบคุณค่ะ
ข่าวสุดท้ายค่ะ เป็นบรรยากาศการขายอาหารเทศกาลกินเจค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวปฐมอโศกทั้งผู้ใหญ่และชาวชุมชนนักเรียนสมสิกขา ก็ได้ไปช่วยกันขายอาหารในช่วงเทศกาลกินเจค่ะ ปีนี้ก็ขายอาหารกันสองจุดค่ะ จุดแรกก็คือร้านมรถ หรือร้านมังสวิรัตินครปฐมอยู่ที่ซอยสองตัวเมืองนครปฐมค่ะ โดยมีทีมครุนักเรียนสมสิกขา และผู้ใหญ่ชาวชุมชนมาช่วยงานในครั้งนี้ค่ะ ร้านจะเปิดขายตั้งแต่ ห้านาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะอะไรคะ
พิงค่ะ
น้องพิงอยู่มอะไรคะ
มสอง
อ่าแล้ววันนี้อ่าได้มาขายของตรงเนี้ยน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ประทับใจลูกค้า ค่ะ
แล้วมีลูกค้าแบบอ่าเรื่องมากไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
แล้วแล้วทำยังไงคะ
ก็ทำตามที่เขาบอกค่ะ
อืมไม่รู้สึกรำคาญหรือว่าเบื่อบ้างเลยเหรอคะ
ก็รู้สึกเบื่อบ้างรำคาญบ้าง แต่ก็เขาเป็นลูกค้าเราค่ะ เขาก็มาสนับสนุนร้านเรา
ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะ
ก็เหนื่อยด้วยแล้วก็สนุกด้วย อยู่ด้วยกัน
มาทานนานหรือยังคะ
เพิ่งมาค่ะ
ปกติมาทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกวันค่ะ
แล้วมาทำไมถึงได้มาทานอาหารเจอะคะ
พ่อกับแม่ชวนมา
รู้สึกดีครับที่ไม่ต้องอะไรนะกินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
และจุดที่สองนะคะก็คือร้านมรป หรือร้านมังสวิรัติปฐมอโศกนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ณชุมชนปฐมอโศก ก็มีชาวชุมชนทีมครุและนักเรียนสมสิกขาชั้นม หนึ่ง มาช่วยกันขายอาหารค่ะ โดยเปิดร้านขายตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ
รสชาติอร่อยครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อ่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็คือได้ประโยชน์จากผักเยอะเลย เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบทานผัก
ครับครับ
ชื่ออะไรคะ
My name is Troy เออท่องไทยพ่อท่านตั้งชื่อหลายปีก่อนว่าท่องไทย คือท่อง เนี่ยแบบ ท่องจากเมืองอเมริกาต้องท่องถึงอิสระเสรี
โอ้
ไทยคือสระไอทอทหารนะ
อืม อ่ารู้จักรู้จักได้ยังไงคะ
ปฐมอโศกเคยอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำสองปี สิบกว่าปีก่อน แล้วก็มี ท่านบุญบินหรือท่านบินบุญจำไม่ได้ทุกครั้ง
ค่ะ
ก็ แนะนำให้ผมมาอยู่ที่ปฐมสิบเกือบสิบปีก่อน
ค่ะ
ก็มาอยู่ได้สองปี
ทานเจกี่ปีคะ
สิบ สิบเจ็ดสิบหกปีประมาณนั้นหลายปีหลาย
สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วนะคะท่านผู้ชมแบบเยี่ยมมากๆเลยอะแล้ว
แล้วทุกวันนี้ก็เน้นอ่า
อ่า speak English อ่า
banana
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 อ่าเอ่ออร่อยไหมอาหาร เจ
yeah yeah yeah
อ่าทุกวันทานเจ ทุกวันทุกมื้อ
ทุกมื้อ so ไม่ใช่เจนะ ก็กินอ่ามังสคือไม่กินเนื้อของสัตว์ทุกชนิด
ตลอดเลย
ตลอด
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็เข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วนะคะ ซึ่งมีผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่ากินเจหนึ่งมื้อเหมือนชีวิตรอดตาย ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมกันทานอาหารเจ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ข่าวความเคลื่อนไหวของชาวชุมชนปฐมอโศกก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะเดินทางสำนึกดีค่ะ